ยังลำบากเพิ่นเป็นประเด็น
บ่รู้ตัวเลยเนี่ยดิ
พอดีกินน้ำแดงกันเลยเดี๋ยวเขาว่าจะได้ถ่ายคลิป
แมน
วันนี้มีพลุนะ
วันนี้มีพลุต้องบอกไม่หน่อย
ผู้หลายใช่ไหม
หกดอก
แบบนี้ได้กี่ครับ
6หรือ16แม่60
ส้มตำยายเพลิง
6ดอก
ก็หอด16ก็หอด100
50
ใช่ไหมว่า
โอเค
อ๋อพี่จ๋าพี่นนท์เด้
รสชาติต้องแบบโอ้นี่ไงส้มตำยายเพลิงเราไม่
เออแล้วไงนะ
มาจารย์หนูทานเห็น
มาห้องพี่ห้องพี่หันหน้ามาห้องพี่นั่งพี่โอ้สวัสดีพ่อชิตะ
อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรน่ะ สิ่งที่ต้องการเลยนะน่ะ หาดูยากมากเลยเมื่อ 40 ปีที่แล้ว เรายังเคยใช้เลยใบเนี้ย
เกิดไม่ทันได้หนึ่ง
อ้าว
พอดีเกิดไม่ทันเลย
พอเกิดทันอยู่เด้อ
อันพี่น้องกับมีความหวังน้ำกันอยู่
นั่นนั่นนั่นเบิ้งเลขแล้วนั่นนั่นบ่มียะ
บ่แม่นขนมหมกได้นี่
ได้มา
หมกหน่อไม้
เขาเก็บไว้แต่โดนแล้วเขาแก่ผมคนเก็บไว้
แต่อายุตั้งแต่คอย 40 ปีที่แล้วนะใบเนี้ย
ได้มาแบบว่าผมเอาแบ่ง500ไม่ไปเลยเขาเพิ่น
มันคือใจดีเดี๋ยวมันแพงเดี๋ยวนี้
มันก็ซ้ำหาร้อยหนละ
แบ่งเก่าเด้พี่น้องบ่แม่นแบ่งใหม่เก่านี่
เก่าเกิดว่าท่านดอก
เกิดบ่ทันแสดงว่าอุ้งเกิดบ่ทัน
คอยเกิดทันอยู่
เกิดทันอยู่บ่นะ
คอยเกิดทันอยู่เขาเลียวเบิ่งเนี่ยนะ
เกิดมาทันเลย
อยากเกิดท่านเพราะว่าหลับเพราะท่านอยากเป็นใคร
ลาพ่อได้เป็น
เขาบ่ทันอื่นเกิด
แล้วรับพ่อเขาดีนี่ทันอยู่ไม่เท่าละ
เดี๋ยวพอกันหน้าห้านนะครับ
ครับ
อุ้ยตำไม่ใช่เพิ่มตัวนี้
จิ้มไป
ก้อยก็คือยังก้อยบักม่วงแล้ว
รีวิว
รุ่น
กินแล้วบอกเขาเด้อหล่าเด้อมันจะเป็นลมเด้อบอกพี่บอมแปมกินข้าวหน่อยจะเป็นลมแดดแดดก็รู้จักเข้าห่มหน่อยเพราะจะเป็นกลิ่นแต่แสบ
แซ่บบ่
เสียบบ่เยอะเพิ่งอ่ะหนู
เพิ่งอีหลีล่ะ
เพิ่งยี
เป็นพนางบ่
อุ้ยเขารีวิวกัน
มีรสชาติอหย่างแน่นี่นี่
ร้านนี้เขารีวิวกัน30กว่าล้านวิวบุญได้นี่
หวานน
พี่ใส่ร้านพี่ใส่
อยู่อำนาจเจริญ
ร้านดังเลย
แปม
ดังมาก
เห็นตาตาตาถือให้
ถ้าไม่ถึง100ครกแกจะไม่ตำ
ไม่ถ้าเป็นนั่นถ้าเป็นเมืองเลยกับอีอย่างก็ร้านอีอย่างกับดาคนจริง
เสียงว่าเหล่หอดตีไหม
ร้าน
ำตำต้องแดงนะบ่
ไม่เป็นร้านข้าวต้มอย่างอะที่ดาคนอะมันปาก
ปากจัดว่ะ
ปากม้าอย่างนั้น
มุกน้ำใหม่แซ่บแซ่บ
เอออยู่เคียงข้าง
เอามานั่งกับลูกแม่
น้อยจะ
บอ
ให้มันนั่งน้ำหลา
มาตรงนี้มา
มานั่งน้ำลานเนี่ย
ป๊อปแปมนับออก
เพราะเป็นอย่างนี้เพราะว่าใหญ่ผู้ใหญ่แหม
เอื่อยผู้ใหญ่
ไอ้ข่อยไปใส่
พูดนี่
เอ้ย
นั่ง
ก๋วยเตี๋ยวเส้น
เขาใช่ว่าพอนนท์หัวเขา
คุณอยากกินน้ำหมู
ผู้ใดตัวล่ะพอนนท์บ่มากินได้จังใดนี่
อันก็ได้ห่อข้าวต้มดีแท้
จังหวะปอมแปมเอามาฝากจ้ะ
เพราะว่าแม่นห่อข้าวต้ม
ไปกินอยุเต็น
ลูกไผ่เอามาฝากบ่จ้ะ
แมน
ลูกไผ่
ลูกไผ่ปอย
ก็อย่าว่าลูกไผ่
เป็นผู้ใดก็ว่าเอิ้นไม่ยาเบิด
ว่าบ่ได้เด้บ่มีผู้เอาแล้ว
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้ออะไรสดกลุ่มปิดครับ15 16 17ครับ
ช่างแล้วเพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวตั้งแต่เช้า
ทำงานนะวันนี้
ศิลปินรับเชิญน้องพ่อทำงานอะไรพ่อทำงานทุกวัน พ่อทำงานทุกวันไม่เคยลาออกจากงานเลยเนี่ย
ก็ทำงานนะวันนี้
เออไม่เคยลาออกจากงานเลยนอกจาก
เดี๋ยวหนู sound check เสร็จพ่อก็จะไปไลฟ์สดกับยายไรทำงานทำงานจากยายไรเสร็จก็จะมาเต็นท์หนูมาเขียนมา
ใช่ ใช่ เป็นกิจวัตรของพ่อทุกวัน
แล้วเขียนมาอะไรเสร็จพ่อก็จะเริ่มถ่ายคลิปให้คนดู
ถามหน่อยว่า
แล้วเสร็จจากนั้นพ่อก็จะไปปวดหน้าเวที
ไปนั่งทายลูกก็ผู้สาวหมู่บ้าน
นานลูกก็กำลังจะพูดว่า
ก็ขอให้พ่อไปป่วนหน้าเวทีหน่อย
เสร็จจากงานพ่อจะ
นู่นนู่นคนพาพ่อป่วนจะบอกนู่นยืนอยู่นู่น
เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ไรบอก
ใช่ลาย
ที่เป่าๆเหรอ
ฉันแค่ไปดื่มไปดิ้งแต่ฉันไม่ได้ไปชูดใคร
ฉันไม่ได้จะไปทำร้ายใคร
ไม่ได้ไปชูดใครนะ
ชุด
รู้ไหมว่าพ่อทำงานตอนนี้ถึง850,000แล้วนะอีกนิดเดียวพ่อก็จะไปถึง9แล้ว
เดี๋ยวพลัง FC พี่น้อง
FC พลังเงียบเอา
นะคะ
ให้พักผ่อนกินข้าวคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับขอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้อง
แล้วแม่คืออยากกินข้าวก่อนเฮ็ดนี่ยังก่อนไปกินข้าวก่อนเฮาว่าสิเป็นลม
มาแม่
เปิดมุกมาใหม่ไปแล่นมาส่งข้าวกันไส้ถั่ว
แม่บี
หญิงมาแล้วสวัสดีครับ
เอา
ออกมาเพราะเด็ดตั้งกล่องอยู่
เป็นกันได้เป็น
ก็ยังมาท่านได้วัดดีเนาะ
แม่เถอะ
มาปอมแปม
วันนี้จะมีคนมาตรวจอยู่หลังเวที
กูก็หาโทรศัพท์กูอยู่หั่นละกูข่าวกูก็บ่กิน แต่โทรศัพท์เสียไปใส่กูคือเบิ่งกันอยู่หั่นแหม
เสียงมาอยู่ในหูแต่โทรศัพท์มาอยู่ใส่
ให้เดือนละเท่าไหร่วะ
เสียงมันอยู่ในหูหนูแหม่โทรศัพท์อยู่ใส่วันวนไปวนมาอยู่แหม่
อ่ะแพ้แล้วแพ้แล้ว3-0แล้ว
ก็ยังว่าสู้เขาไม่ได้ถ้าเอาอีนี่มาตี
อีตู้เย็นไง
ใช่อีตู้เย็นอ่ะ
พ่อสวัสดีครับ
กินเมื่อเอิญพอเลยเนาะ
กินแล้วเรียบเสียบอ่ะนะโอ้
ใจเลยว่าเบอร์เรื่องแล้ววะ
แพ้
กินบ่ปากบ่เบาเลย
คุณได้
บ่ยอดยองไงก็บ่ได้
เสียบแน่โอเค
เอาอุ๋งอิงเสียมตามยายเพิ่มก่อนแล้วรีวิวได้บ่จบว่าได้กิน
รีวิวก่อนพอโจเลย
กินอะไรกัน
ตำยายเพิ่ง
สั่งเข่าครับ
ได้ยังกิน
เรียบร้อยพอมากเลยพี่น้องไปว่าที่ปากน้ำเพิ่นเดียวนะ
กรอบ
ตำพอเพิ่นมื้อนี้คือหล้างถ้วยสาวหน่อยมีแต่ตำยายเพิ่งอักหลัง
เอาเสียงมันคงไม่ใส่
เชียงไหนเชียงไหนใส่กับ
พ่อโจ
กูจะไปเขาห้องน้
คือว่าท่านได้กินคือไปของน้ำ
โจอยู่ใจ
ำกูจะไปเขาห้องน้
มันคือย่าหมกม่วง
สาวกับอ่ำพอดีดิ
เรียนครับเชียงไหนใส่กับผมด้วยได้ไหม พิเศษพิเศษ
เดี๋ยวขอน้องกินข้าวแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะ แป๊บเดียวค่ะ
ำเขาจะอึ้งใหม่กิน
จะมาสดก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง
ต้มอึ้งบ่